ตอนนี้กำลังปรับปรุงครับ ปรับปรุงรถแห่ตุ้ยตาลนะครับ ลงตู้ใหม่ครับ ตู้ของเอกซาวครับ ข้างหลัง ตู้เก่าเอาลงแล้วครับ ตู้เก่า ตู้เคครับ ขายนะครับ ขาย ตู้เปล่าใบละ 1,800 นะครับ ตู้เคมี 12 ใบนะครับ ใหม่ๆ ตอนนี้กำลังขึ้นตู้นะครับ ว่าจะใส่ข้างหลังกี่ตู้ดี ตอนนี้ช่างตาลกำลังรื้ออยู่ครับ
ดอกที่ใช้ครับดอกที่ใช้
รถแห่บ้านๆครับ ดู power ครับ ใช้ FA 3600 3แท่นครับ กับ HD D4 XT ครับ FA 1 ตัว นะครับ ดอกครับ ดอกที่ใช้ก็ถูกๆครับ ราคา 2,000 กว่าบาทครับ ตู้ที่รอขึ้นนะครับ มาดูเครื่องปั่นของเราครับ จะรกมากนะครับ เครื่องเสียงของพี่ตาลครับ เข้าไม่ได้แล้วครับ นี่ครับ เครื่องปั่น ไม่ได้ใช้งานมานานนะครับ เมื่อไหร่จะปลดล็อกนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ รถเรารื้ออย่างเดียวครับ อยู่บ้านใหม่ครับ หลังคาใหม่ สร้างยังไม่เสร็จครับ
หายไปโรงพยาบาล เป็นอะไรมาเป็นไข้เหรอว่าเป็นโควิด
มีทั้งรถแห่ใหญ่ครับ รถแห่เล็กก็มีครับ นี่โครง รถแห่เล็กครับ ราคาย่อมเยาครับ เหลืออีก 6 ตู้นะครับ ยังขึ้นไม่ได้ครับ เบสหน้าครับ เทอร์โบ คู่6ใบ ก็12ดอกครับ เสียงกลางของ Eat Audio ครับ
ฟังเรียนก่อนใจ เจ้าของผมนี่หาเรื่อง
ข้างหน้า4ใบครับ8ดอกครับ
นะซื้อกางเกงเอาไว้ให้
เสียง แหลม4ดอกครับ เบาๆครับ ราคามิตรภาพครับ
คนเดิน ซื้อเกงยีนตัวนึงเสื้อ เบาๆ
ครับเดี๋ยวขึ้นตู้เสร็จเดี๋ยวผมจะ ถ่ายไปให้ดูนะครับ
ยีนขา
ไลฟ์สดให้ดูนะครับ อันนี้ก็คลิปสั้นๆไปก่อนนะครับ
แล้วนั่นยาง
ครับขอบคุณครับ